เห็นกันชัดมากร้านที่เปิดลำลง
ต้องถูกทำโทษ อ่ะขยับรวมแถวรวมแถว
อ่า
ขยับรวมแถว อ่ามันดูทันไหมคุณครูอ่ะ โอเค อ่าขยับ
เอ๊ะมันนั่นเนี่ยผู้ดูหรือแบบ
พรุ่งนี้ทำกิจกรรมไหนนะ
เขาบอกน้ำขึ้นให้นั่งน้ำลงให้ยืนเออ
เชื่อแต่แตกลายที่น่าองค์
อ่ะตัดมาแถวนี้
แถวนี้หนาแน่นไม่ผิดเลยเนี่ย
ตัดตัดแถว
เอาข้างหลังด้วยดิ
ตัดแถวที่ตัดแถว
ช่วยดูเพื่อนด้วยนะเพื่อนไหนผิดบอกมาด้วยนะเดี๋ยวเสียเปรียบ
อ้าวพร้อมอ่าทำสมาธิ น้ำลง
อ่า อ่าโอ้โหทันทีเลยทันทีเลย
เอามาเอามา
ชะงักนี่ไม่ได้เลยออกสตาร์ทนี่ทันทีเลย ถ้าเราต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทงานนี้
ตั้งสติให้ดี น้ำขึ้น อย่าลงช้านะน้ำลง น้ำขึ้น น้ำขึ้น
อ่าอ่าอ่า
มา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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนาะ
แถวนี้รู้สึกจะจะไปไกลเลยกัน
น้องน้อง
ขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้า
ดูสิแถวไหนจะอยู่ทน น้ำลง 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 น้ำขึ้น น้ำขึ้น
อ่า
คนเนี้ย คนนี้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ผิดหรือเปล่า ถูกเหรอโอเค น้ำลง
เอายังช้าช้ายังช้า
น้ำขึ้น
เอาขึ้น
น้ำลง น้ำลง น้ำขึ้น น้ำขึ้น น้ำลง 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 น้ำลง
ไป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 จะไป
น้ำลงลงขึ้นขึ้น อ้าว
ลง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 
น้ำลงลงขึ้นขึ้นทำยังไง
น้ำ
น้ำลง
ยืน
ยืน น้ำขึ้นนั่ง
นั่ง
จำให้ดีนะมีอีกตัวนะน้ำลงลงขึ้นขึ้น เสร็จแน่ น้ำลง
ลงลงขึ้นขึ้น
เออสองทีน้ำลงลงเอาน้ำลงลงเร็วเร็วน้ำลงลงน้ำขึ้นขึ้น
เอ้าลงลงตรงนี้นี่ลงลงที่บนนี่
เอ้ยลงลงต้องยืนดิ
ลงลงยืน
เอาเอาใหม่น้ำลงลง น้ำลงลงน้ำขึ้นขึ้น เขย่าตัวนะไม่เขย่าอดเด้อ เอาใหม่เอาใหม่ซ้อมใหม่ ลงแล้วน้ำลงลงเร็วเขย่าน้ำลงลงน้ำขึ้นขึ้น เอานะเอาพร้อม น้ำขึ้น
เอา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 นี่นี่น้ำอะไรเนี่ยฮะน้ำขึ้นเปล่า แล้วแล้วแล้วจะนั่งหรือไม่นั่ง
เลยออกมาเลยเอาออกมาอย่า
จะนั่งหรือไม่นั่ง ฮะจะนั่งหรือไม่นั่งฮะ
เอาออกมาเอาออกมา
น้ำขึ้นจะนั่งไม่นั่ง
เอาออกมามันจะได้จบมันมีหลายเกม
ไม่จริงต้องนั่งไม่ไม่นั่งเลยน้ำขึ้นมันต้องนั่งลงไปถูกเปล่ามีใครไปนั่งลงมาเมื่อกี้มีใครนั่งไหม
เอารวมแถวมา
แถวนี้มีใครนั่งลงไหม ไม่มีไม่มีก็เชิญไม่มีก็เชิญมีใครนั่งลงไหมไม่มีใครนั่งเลยทั้งแถวเลยมีใครนั่งลงไหม ทั้งแถวอู้แถวเรานี่โอ้เงียบ
มาเลยครับ
อ่ะขยับใกล้ๆขยับรวมกลุ่มไปขยับรวมกลุ่มไป
โอ้ยหนูคนนี้ไม่ออกสักทีน้ำขึ้น
เอาเอาไม่มีใครนั่งเลย
เออนั่งแล้วนั่งแล้วให้เขาน้ำลง น้ำลงลงขึ้นขึ้น เออเออ เอาใหม่เที่ยวนี้อนุโลมให้ทำให้ดี น้ำลงลง เอออ่ะอ่ะ
ลงลงนี่ก็ผิดแล้วเนี่ยนั่งใครนั่งก็ผิดแล้วอ่ะ
อ่ะ ลงลงมันต้องยืน ให้อีกเที่ยวเดียวนะเอาใหม่น้ำลงลง น้ำขึ้นขึ้น
เอ
กระดุกด้วยเออเก่งน้ำขึ้น
อ อ่ะน้ำขึ้น น้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำขึ้นใครยืนขึ้นมาน้ำขึ้น ใครยืนมาเลยใครยืนน้ำขึ้น
เอาเอาดูซิใครจะชนะ
ใครเป็นคนสุดท้ายนะครับเหลือคนสุดท้ายครับได้ได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะครับ
ฟังดีๆน้ำขึ้นขึ้น ทำไงน้ำขึ้นขึ้นเออ น้ำลงลง น้ำลงลงเขย่าตัว น้ำลง น้ำขึ้น น้ำขึ้น
ชะงักแล้วอ่ะออกตัวแล้วออกตัวแล้ว ออกตัวแล้ว
น้ำลง น้ำลง น้ำขึ้น อ่ะ
ช้าช้า
ขยึกสองที
ช้า
อ่ะเกียร์มา น้ำขึ้น
อ้าวน้ำขึ้นน้ำขึ้นขยับสองคนขยับ
มาเลยหมดเลย
สองคนขยับ เอาสองคนขยับ
หมดเลย หมดเลย
ขยับ
จริงครับจริงครับจริงครับ
ขยับเข้ามา
เอาแถว
อ้าว เข้ามาทีนี้ให้อีกรอบเดียวนอกนั้นจะเหลือผู้ชนะ อาชิดกัน
อยู่แถวด้วยกันเลยอ่ะแถวด้วยกันเลย
แถวเดียวกันอาขยายแถวหน่อยฟังให้ดีนะคะโอ้โห
เก็บเป็นตับเลย
มีผู้หญิงสี่ผู้ชายสองถ้าผู้หญิงแพ้อายเขานะลูก น้ำขึ้น น้ำลง น้ำลง น้ำขึ้น น้ำลงลง
อ่า
ไปหมด
หมดแล้วหมด
เอาให้อีกเที่ยวเดียวให้อีกเที่ยวเดียวถ้าแพ้หมดก็รับหมด น้ำลง น้ำขึ้น น้ำขึ้นขึ้น น้ำลงลง น้ำลง อ่าเหลือห้าแล้วนะอีกเที่ยวเดียวนะน้ำลง น้ำขึ้น น้ำขึ้นขึ้น เออน้ำลงลงเร็ว น้ำขึ้น น้ำลงเออ อ้าวเหลือสามคนรับรางวัลอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยลูก ทีนี้พวกนี้ทำเป็น
ขึ้นนั่งลง
น้ำขึ้นคนที่นั่ง
วงกลม
นั่งถูกอะครับ
ถูกนะ
ถูกคนเดียวครับ
ที่คนนั่งถูกคนเดียวนั้นถูกหมด
เหรอ
นอกนั้นผิดหมด
นะถูกคนเดียว
รั่วสอง รั่วสอง เอาไป
อ้าวอีสามอีสามอีสามคนจับบอลออกมาครับ
ไอ้ที่ไม่จับบอลออกมา
ที่จับบอลสามคนเชิญครับ
ไอ้สามคนเมื่อกี้มาเป็นโกไปไหน มาเป็นโก
มายืนแทนพี่ครับ
เออ ใครมีลูกบอลออกมา
มานี่คนนั้นน่ะมานี่ เอาให้เขาให้เขาเป็นโกหรือให้เราเป็นสาวโกต่อ
เราเป็นเสาโกต่อ
เราเป็นสาวโกต่อให้เขาเป็นโกไม่เอา
กูแต้มีสิทธิ์ กูแต้เป็นโกด้วยเอามาอีกสอง มาอีกสอง ใครมีบอลออกมา
เออ
โอ้โหแกก็ให้โกแคบจังเลย
เชิญครับมีบอลเชิญครับ
เอามีบอลออกมา
ใจดี ใจดี
เอามีลูกบอลออกมาลูก
นี่เขาวางแผนกันเลยนะเนี่ย เขาวางแผนกันเลยนะเนี่ย
เอาละครับ เอาละครับเตะแล้วเอ้าเดี๋ยวเตรียมนะครับเตรียมนะครับฟังลูกหวีดนะครับ
ถ้าฟังนะคะ ถ้าใครรับบอลได้ในบรรดาโกยกเว้นคุณแตะเอาไปเลยหนึ่งลูกแต่ต้องรับอยู่ที่มือนะ เอามือรับนะโกอ่ะ
แล้วสาวอะ
รับได้เอาไปเลยนะครับรับได้เอาบอลไปเลยนะครับ
เอาก็เป็นเสาอย่างนั้นแหละ ถ้าโกใครรับบอลได้ได้ลูกบอลฟรีเลยหนึ่งลูก
รับให้ติดนะครับรับให้อยู่กับมือเลย
ฟังเสียงนกหวีด คนนี้ได้หนึ่งใบ เอามาเปลี่ยนในเซตนี้ไปเป็นโกใครได้
ไปคนนั้นได้ไปแล้วไปเลยครับเอาไปเลยครับออกไปเลยครับ
ไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
คนได้บอลออกไปเลย
เซตนี้มาเป็นโกไอคนที่ถือบอลนะมา คนที่ได้บอลมา
ชื่ออะไรอะ
เอาเพิ่มโคเป็นหกกี่คนละห้า โคไม่สองคน ใครมีลูกบอลเอาออกมา
ลูกบอลมาเลยครับลูกบอลมาครับ
สาวโกเริ่มวุ่นวาย
โก
ช่วยเดี๋ยว
ขอเกิร์ลเพิ่มอีกสองคนมันหน้าประธานนะมานั่งทำไมมา
นี่ประธานนี่แล้วประธานนู่นแล้ว
ประธานอยู่ไหน
ประธานนู่นแล้ว ประธานนู่น
ได้มาแล้ว
เอาแพ้
เอ๊ะทำไมไม่แกล้งคนอื่นบ้างอะ เบื่อหน้าแล้วเนี่ยเปลี่ยนครูไหม
ดีดีดี
เอาครูอะไรเอาครูอะไร เอาครูเองมา ไปเอาครูมาสองคน
นี่ไงคนนี้ไง
ผู้หญิงเลยรังแก
เราสาวโก้ถือให้ ไปเลยผู้ชาย ผู้หญิงก็ได้ค่ะ
คุณครูไปไหนหมดอะโรงเรียนเนี่ยคุณครูหายอะ
มาเลยค่ะ
คุณครูขาอยู่ไหนคะ
นี่ไง
ไหนอะ
คุณครูเอง ไปไหนแล้วอ่ะ
ทำไมทำไมปล่อยให้เด็กถูกรังแกล่ะคะไม่รู้สึกละอายใจเลยเหรอ เอาขอคุณ
อ่าครับพร้อมยัง ใครรับเอาไปเลยนะครับฟุตบอลครับท่านเด็กนักเรียนนะครับ ใครรับได้เอาไปเลยนะครับฟุตบอล รับไปดีนะครับ
เป่านกหวีดนะ